สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งสองเหรอ
สองแล้วสองแล
วันนี้วันที่สอง้
ว
พฤษภาคม
โอ้
ไอ้กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ เอาหวยหวย
พอขึ้นมาก็จะจบเลย
เสถียรเสถียรสมองเสถียร
ลุงแห้วลุงแห้วดูให้เนี่ยว่ามันมันหัวข่อยมันอยู่ในนี่ปะหัวข่อยเพราะว่ามันเป็นกองหลังไง
ดูหน้าจอเขาน่ะ
มันไอ้นั่นมัน
มันเห็นปะ
มันมันได้แค่นี้
บ้าเอายกขึ้นให้ข่อยแน่
เป็นจังไดนะพี่วะ
เออยกยกขึ้นเออนั่นละเห็นปะเห็นยังโอเค
ได้แล้วได้เห็นแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้จะมาพาทุกคนมาดูข้าวนะคะข้าวแตนเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะจะขึ้นรูปนะคะทุกคนขึ้นรูปเป็นขนาดเก้าเซนนะคะ เป็นขนาดเก้าเซนนะคะช่วงเช้า เดี๋ยวทำขึ้นรูปเก้าเซนเสร็จนะคะก็จะเป็นขนาดหกเซนนะคะช่วงสายๆหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาเป็นช่วงที่ ช่วงงานวัดเนาะใช่ไหมพี่แปม
ใช่ค่ะ
ช่วงงานวัดนะคะช่วงนี้นะคะทุกคนก็อาจจะหาช่องทางการขายของหรือว่าจะหาอะไรที่แบบว่าจะเอาอะไรไปขายตามงานวัดดีนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นข้าวแต่นนะคะที่ลูกค้าชอบมารับไป ขายเหมือนกันนะคะทุกคนขาเอาไปทอดขายตามงานวัดนะคะ ไปทอดขายสามถุงร้อยหรือว่าถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ต้นทุนไม่แรงนะต้นทุนไม่แรงแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะขายง่ายนะคะขายง่ายตามงานวัดแล้วก็อาจจะเป็นบางพื้นที่ที่หาทานยากนะคะทุกคน ถ้าถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจรับที่จะไปขายตามงานวัดนะคะช่วงนี้งานวัดทั่วจังหวัดนะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาวใช่ไหมพี่แปมแมนบอกที่เขาหน้าหนาวเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงงานวัดแหละอืมงานวัดทุกคนก็ลูกค้าบางคนก็จะไปทอดขายตามงานวัดนะคะทุกคนค่ะก็เป็นเป็นแบบว่ามันเป็นอาชีพที่ ที่ที่น่าลองอาชีพหนึ่งนะคะที่เขารับไปแล้วก็จะไปขายทอดขายหน้างานนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นขนาดเก้าเซนนะคะให้ดูเก้าเซนนี่นะคะ เก้าเซนนะคะอันนี้น้องใช้วิธีแบบอบนะคะไม่ได้ตากนะ ไม่ได้ตากแดดนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะคะทุกคน ก็จะเป็นการอบแทนนะคะแต่ถ้าใครมี ถ้าใครมีแบบว่าพื้นที่ตากแดดก็ตากได้นะคะทุกคนค่ะก็น้องขายอยู่ที่ ลังละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะลังละสี่ร้อยห้าสิบบาทขนาดเก้าเซนนะคะถ้าเป็นขนาดหกเซนก็ลังละหกร้อย หกร้อยมีห้าร้อยแผ่น นะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งน้องเข้ามาได้นะคะ อาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก ก็สามารถทำได้นะคะ ขายก็ ขนาดหกเซนขายประมาณสักห้าแผ่นยี่สิบนะคะห้าแผ่นยี่สิบก็ขนาดสามเอ้ยขนาดเก้าเซนก็สามแผ่นยี่สิบนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนค่ะก็มันเป็นรายได้ที่น่าสนใจนะคะ มันเป็นอาชีพที่น่าสนใจเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะให้เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ
ดูค่ะมันสุกยัง
สุกไหมสุก สุกไหมลุงแห้ว นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นรูปนะคะ เป็นข้าวเหนียวขาวนะคะ วันนี้ วันนี้ทำข้าวสีขาวทั้งวันนะคะ เป็นขนาดเก้าเซนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็ถ้าถ้าใครสนใจที่อยากจะเอาไปทำเป็น
ถ้าสุกแล้วก็เอาขึ้นได้
รายได้เสริมหรือว่า อาชีพหลักก็สามารถทำได้นะคะ ก็สามารถรับไปขายได้นะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งน้องเข้ามาได้ ขอสั่งล่วงหน้าสักสองวันนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้มีของ เพราะว่าพื้นที่ทำมันไม่ได้กว้างนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ได้ทำเผื่อไว้เยอะนะ อันนี้ก็ขึ้นรูปอยู่ พอขึ้นรูปเสร็จก็เดี๋ยวน้องเอาเข้าอบ ส่วนตู้นี้นะคะ ก็เข้าอบได้สามชั้นละ นี่นะคะสามชั้น ตู้นี้เป็นตู้สิบชั้นนะคะ ทุกคน นู้นนะคะ ก็ตู้แรก ตู้แรกตู้นั้นก็คือทำงานไปแล้วนะ ตู้นี้ยัง แล้วก็ เป็นตู้นี้อยู่นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งน้องเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ